สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dragon Ball Saga นะครับผม วันนี้ผมจะมานะครับทดสอบตัวฟรีตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ Broly Super Saiyan สาม นะครับผม ก็พอดีผมมี leader เป็นบาดักอยู่แล้วไง แต่ว่า ขาด Super Saiyan สาม ไปตัวหนึ่งที่จะมาร่วมทีมนะครับ ก็เลยไปทำตัวโบรลี่มา จริงๆผมอยากได้โบรลี่สีเขียวนะ แต่ว่ามัน มัน drop ไม่ได้ มันสุ่มไม่ได้ไง ตอนแรกคิดว่าเปิดกาชาของ Step Up อะไอ้ที่ว่าการันตี แอล อาร์ นะครับ คิดว่าน่าจะได้แต่ว่าไม่ได้นะ มันไปได้ในเซิร์ฟ global นะครับ แล้วก็ Super Saiyan สาม โงคุนผมดัน ผมดันได้ในเซิร์ฟ global แต่ไม่มี lead อย่างที่เคยทดสอบไปนะ แต่ได้ตัวตัวเขียวตัวนี้มานะครับ ไอ้ Twin Dragon Fist หมัดมังกรคู่นะ ตัวนี้ก็ถือว่าแรงอยู่ แต่จริงๆผมอยากจะทดสอบตัวนี้แหละ เพราะว่าผม อัพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง เนี่ย สีลุงแล้วเนี่ย ก็เลยจะลองดูว่ามันจะใช้งานได้ดีแค่ไหน มันจะแรงแค่ไหนนะครับ เพิ่งอัพเสร็จเมื่อกี้แหละเนี่ย แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปไว้ ก็จะไปทดสอบเลยแล้วกัน อ่าเดี๋ยวก่อนดูข้อมูลมันก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยครับผมอัพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ จริงๆผมเน้นไปที่ Critical นะครับ แต่ว่า มัน fix ให้แค่ สิบห้า นะ แล้วมันก็ไปเฉลี่ยลงตัว Addition Attack Combo ตัวนี้นะครับ มันก็เลยได้แค่ Critical แค่ สิบห้า นะ นอกนั้นก็เป็น Combo เป็น สิบเอ็ด ก็อื่นๆก็ตามนั้นนะครับ เนี่ย มันก็ได้แค่นี้แหละ ตอนแรกกะเล็งแบบเต็มที่ ยี่สิบ เอ่อ เลเวล ยี่สิบ เลยนะ สำหรับ Critical นะ แต่ว่ามันไม่ให้นะ ระบบมันไม่ให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบด่าน ด่านไหนดีอะ ด่านของโบลี่นี่แหละซูเปอร์ไซย่าสามเหมือนกัน ไม่รู้มันจะเปิดให้เล่นหรือเปล่านะเดี๋ยวดูกัน น่าจะเปิดหรือเปล่า ช่วงกิจกรรมนี้น่าจะเปิดนะ ไหนนะ ให้เล่นไหมเนี่ย ช่วงนี้มันน่าจะเปิดทุกด่านนะสำหรับด่านดกคังนะครับ นี่ไง ผมตั้งใจจะเก็บไว้เผื่อได้ตัว โบลี่สีเขียวนะครับ ถ้าเกิดได้มาจะได้ทำการ Awaken ได้เลยนะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย มีไหม เออ มีอยู่ มีอยู่ โอเค ตัวนี้ อ่า นี่นะ คือตอนนี้ตัวที่ผมมีก็ตามนี้นะครับ ไอเทม ใช้อะไรดี น่าจะได้เพิ่มเลือดไหม เพิ่ม ความแรง ลองดู คือทีมซูเปอร์ไซย่าสามเนี่ย link skill มันลิงก์กันดีมากนะ แต่ละตัวที่ลิงก์กันได้ประมาณ สี่ถึงห้า ลิงก์อ่ะ ถือว่าเป็นทีมที่ลิงก์กันดีมากนะ แต่ว่าผมขาดตัวนุก ขาดตัวนุกไปตัวหนึ่งก็คือโบรลี่สีเขียวนะครับ อยากได้แต่ว่าไม่ได้ ก็เลยสร้างไอ้ตัวนี้แหละ มาลองเล่นดู ตัวฟรีนะ ไม่รู้มันจะตีเข้าถึงหลักล้านหรือเปล่านะ แต่ผมอัพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็น่าจะ ถึงอยู่นะ หมายถึงตีธรรมดานะครับ ถ้ามันติดคลีอ่ะมันน่าจะถึงอยู่แล้วแหละ แต่ว่า ถ้าตีธรรมดาเนี่ยจะดูว่ามันจะเข้าเท่าไหร่นะ ซึ่งมันได้ลีด ตัวหลักอยู่แล้วด้วย มันจะเพิ่มพลังโจมตี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ บาดักตัวเนี้ยนะ แต่ว่า Attack กับ ผมไม่แน่ใจว่า Attack Defense มันเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบ มั้ง เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง เออ แล้วก็โกเทนโกเทนคูซูเปอร์ไซย่าสามตัวนี้ก็แรงใช้ได้ มาลองดู ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยได้ เล่นอะไรมากครับ เพราะว่ารอกาชาของเซิร์ฟ Global ก็คือ กาชา Dragon Ball Super Broly นะ ผมคิดว่าอาทิตย์หน้านี่แหละ เดี๋ยวก็เข้าแล้ว อดใจรอกันอีกนิดนึงนะ โอเค มันยังไม่โผล่นะ ตอนนี้ก็ มีบาดัก โอเค จัดการร่างนี้ไปก่อน มันก็ไม่เก่งเท่าไหร่ ค่อยไปจริงจังกับมันตอนล่าง ที่มันแปลงร่างร่างสามแล้วกัน ซูเปอร์ไซย่าสามมันนะ ตอนนี้ก็จัดการไปก่อน ไม่ยากเท่าไหร่ ตัวบาดักก็ดีนะครับ มันมีโอกาส seal super attack ของศัตรูได้นะ ทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้ท่าไม้ตายได้นะครับ แต่นี้มันแพ้ทางมันเลยโจมตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ โกเทนครูสซูเปอร์ไซย่าสามตัวนี้มันมีท่าไม้ตายสามท่านะ รู้สึกท่าที่ใช้คีสิบเอ็ด น่าจะแรงที่สุดนะครับ ก็ได้จากเปิดกระชา แอล อาร์ นั่นแหละ การันตี แอล อาร์ ได้มา แล้วก็ได้ตัวเขียวเนี่ย ซูเปอร์ไซย่าสามของคุณตัวสีเขียวตัวเนี้ย ตัวนี้ก็แรงเหมือนกัน เพราะทำไมโบลี่มันไม่โผล่เลยวะเนี่ย ไปไหนอะ ผมจะทดสอบโบลี่นะเว้ยแต่มันไม่โผล่เลยเว้ย อะไรวะ โผล่แต่ตัวพวกนี้อะ ตัวที่เปิดกระชาได้อะ มันไม่ให้เล่นหรือไง <laughs> มันไม่ให้โบลี่ออกโรงเลยเว้ย ดูดิ นี่เดี๋ยวดูหมัดมังกรคู่ ยา ปั๊ม หนึ่งล้าน ตัว อี ซี เอ ตัวนี้ผม ได้เลเวลแค่หนึ่งร้อยสามสิบมั้ง ยังเก็บเหรียญได้ไม่ครบนะ เพราะว่า ไม่มีตัวลงอะลงด่านได้ไม่ครบ ยังไม่ถึงเลเวลสามสิบเลย ด่านเท่าไหร่ สิบเจ็ดมั้ง เอามาแล้วมาแล้ว ต้องดูนะว่ามันจะแรงไหม อ่า ตอนนี้พลังโจมตีเท่าไหร่ เก้าหมื่นเก้า defense สองหมื่นเก้า แต่ดูโกเทนคูดดิ พลังโจมตี สองแสนนะ สองแสนสอง แรงมากเลยตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวดู passive มันก่อนนะ คีย์บวกสามเมื่อเริ่ม turn นะครับ Attack บวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย อืม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เดี๋ยวลองโจมตีดูดิ เริ่มต้น หกแสนแปด เฮ้ย ทำไมมัน ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ปะ หกแสนแปด โจมตีธรรมดานะ ไม่ได้ติด critical นะครับ ถ้าติด cri ก็น่าจะ ขึ้นหลักล้านอยู่แล้วนะ โห ตัวนี้สองล้านสองด้วย นี่เจอแล้วซูเปอร์ไซย่าร่างสาม อยากได้ในเซิร์ฟ Japan เพราะว่าผมมี lead แต่ดันไปได้ในเซิร์ฟ global ที่ไม่มี lead <laughs> มันเลยได้ใช้แบบ มัน มัน มันแรงได้ไม่เต็มที่ไง ไปลงทีมเพียวไซย่าแต่ว่ามัน พลังโจมตีมันบวกน้อยนะครับ ต้อง โหดูมัน link skill กันเห็นไหม คิเต็มตลอดเลยอะ ใช้ท่าไม่ตายได้ทุก turn ไม่อยากให้ตายว่ะพี่ เอาบาดักไปกัน ผมยังไม่ฆ่ามันแล้วกันนะ ยังไม่อยากรีบฆ่ามัน จะลองโบลี่อีก โอ้โหมันต้อง เต็มเลยเว้ย ไม่เป็นไร บาดักชนะทางนะน่าจะ สี่หมื่นเจ็ด แต่มันก็ตีเราเข้าแรงอยู่นะขนาด ผมชนะทางนะเนี่ย ต้มล้านหกโอ้โหเกือบตาย แรงมาก มาแล้วมาแล้ว ดูดิมันจะติดคลิไหมอยากเห็นนะ ถ้าติดคลิมันจะแรงแค่ไหน รอบนี้ก็ตายแล้วมั้งเนี่ย ติดไหม ท่ามันเท่ดีนะโอ้โหไม่ติดว่ะทำไมวะเลเวลสิบห้าใช่นะ ทำไมมันติดคียากจัง เดี๋ยวไปด่านอื่นดีกว่า ก็ไม่ไม่แรงเท่าไหร่นะขนาดอัพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ พลังโจมตีแบบถ้าไม่ตายธรรมดาไม่ติดคลิก็แค่ หกแสนแปดหมื่น ผมคิดว่ามันน่าจะสูงกว่านี้นะมันน่าจะ เจ็ดแปดแสน อะไรประมาณนี้นะ ตีเบาอ่ะ อืม ด่านไหนดีวะเอาด่านบอสลัดแล้วกัน บอสลัดดีกว่า เออไปด่านไอ้นี่ดีกว่าด่าน คูลเลอร์เออผมว่าจะเก็บเหรียญ เพราะว่าผมได้มันมาไง ยังไม่ได้อัพ เออยังไม่ดกคัง Awaken เลย เนี่ยตัวเนี้ย รอเซิร์ฟ global อยู่เหมือนกันนะว่ามันจะเข้าเมื่อไหร่แต่ว่ามันยังไม่เข้า มาลองดู อืม มันจะยากอยู่นะด่านเนี้ยเพราะว่า เราจะโดนลุม มันมีหลายตัวแล้วมันใช้ท่าไม่ตายถี่ด้วยนะเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูแล้วกันว่ามันจะจะผ่านไหม อืม เซตนี้ แล้วก็ item item เปลี่ยนอันนี้เป็นสีม่วงดีกว่า โอเคน่าจะผ่านนะ หวังว่า มันจะยากตอนที่เจอไอ้คูลเลอร์หลายๆตัวนะ ดูๆไปแล้วถ้าเทียบโบลี่กับไอตัวเบจิต้าที่ผมเปิดได้จากกาชาของดราก้อนบอลเอ่อซูเปอร์ฮีโร่ ตัวนั้นแค่เลเวลร้อยนะแต่ว่ามันโจมตีแรงมากเลยนะแถมยังถึกด้วย รู้สึกจะดีกว่าโบลี่ตัวที่ผมทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกนะเนี่ย <laughs> ดูๆแล้วมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เลย อุตส่าห์เสียไอ้ลูกแก้วไปตั้งเยอะ เสียเวลาทำด้วย โจมตีไม่ค่อยแรงเลย ลีดมันชอบออกมาพร้อมกันแต่ว่า อืมอืม โอ้มาถึงใช้ท่าไม่ตายใส่เราเลยวะเนี่ยโอ้โห แสนสอง ตีแรงจังวะ โอ้โห โหดมากแล้วนะไอ้ด่านคูลเลอร์เนี่ย แถมมันฮิวได้ด้วยไงเออ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ ผมเคยเล่นไปรอบนึงแล้ว มันฮิวได้ คือต้องโจมตีพลังโจมตีเราต้องสูงแล้วก็โจมตีให้แบบ ในให้มันตายใน turn หรือสอง turn ไม่งั้นนี่มันฮิวกันแบบกระจายเลยนะ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่อันนี้ยังพอได้ ชนะทางด้วยพอดีเลย เอาเป็นว่าถือเป็นการทดสอบทีมซูเปอร์ไซย่าสามผมแล้วกัน <laughs> โบลี่มันไม่ค่อยออกเลยว่ะเนี่ย ว่าจะทดสอบโบลี่แต่มัน เหมือนมันไม่อยากให้โบลี่เล่นเว้ย อะไรวะเนี่ย นะสองล้านสาม ท่านี้แรงสุด สองล้านหนึ่งโอ้โหเกือบตาย <laughs> แรงจริงนะ โหดมากอะ มาแล้วไงเนี่ย เนี่ยมันจะเริ่มยากตรงนี้แหละ โอ้ เนี่ยมันมันโดนลุมอ่ะ มีวิธีแก้ก็คือเราต้องข้าม turn นี้ไปนะจะง่ายขึ้นนะแต่ว่า อืม turn หน้ามันก็ยังใช้ท่าไม่ตายได้อยู่ดี มันจะใช้แทบทุกตัวเลยนะเนี่ยพวกเนี้ยมันจะปล่อยท่าไม่ตายรัวๆเลย ผมไม่ได้เอา item ป้องกันมาด้วยเลยโอ้ ต้องจัดการมันให้ได้เยอะที่สุด ซึ่งต้อง จะข้าม turn หรือว่าใช้นี่ดีวะ ข้าม turn แล้วกัน แล้วก็จัดการมันให้ได้เยอะให้ได้เยอะที่สุดนะ ม่วงชนะเขียว เพิ่มพลังโจมตี มันมันต้องตายให้ได้เยอะที่สุดให้มันเหลือน้อยๆนะ turn หน้านะ ไม่งั้นมันปล่อยถ้าไม่ตายรัวๆเราก็โดน จุกอะ เฮ้ยโอ้ลืมเปลี่ยนไอ้นี่ว่ะ ลืมเปลี่ยน target อืม อยากเห็นโบลี่มัน critical นะว่ามันจะแรงแค่ไหนวะจะจะคลิกให้ดูไหมเนี่ย ตายเออเสร็จไปหนึ่ง มัดมังกรคู่อุ้มล้านหนึ่งหายโอ้ดีนะติด critical แพ้ทางด้วยเมื่อกี้ ยัดเข้าไป คลิ อะไรเนี่ย ทำไมมันไม่คลิให้เห็นเลยวะอุตส่าห์อัพอัพไปตั้งเยอะนะ อืม เริ่มละเริ่มยากแล้วเนี่ย เหลืออยู่สามตัว สีฟ้าถ้ามันปล่อยไม้ตายมันนี่ ถ้ามันใช้โจมตีธรรมดา น่าจะป้องกันได้อยู่ น่าจะโดนไม่แรงเท่าไหร่นะ เหลืองเหรอ เหลืองเหลืองเหลือง สามไม่ได้เลย อ๋อไอตัวนี้ใช้ทำให้ตายไม่ได้ เหลืองกับเหลือง คือถ้าไปยังพลังเอ่อพลังชีวิตเราน้อยๆเนี่ย passive skill ของบาดักมันจะทำงานก็คือมันจะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ น่าจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง ผมเลยไม่เพิ่มเลือดไงเพราะมันจะได้ตีแรงขึ้นนะ อืมโอ้โหห้าหมื่นสาม จะรอดไหมเนี่ย มีแวว มีแววจะไม่รอดเออโอ้ย โอเคโอเคเพิ่มเลือดละ <laughs> ยอม ไหนๆมันก็เหลือตัวเดียวละใช้ไป เหลือตัวเดียวเสร็จเราเลยทีนี้ เนี่ยมันเพิ่มเลือดห้าแสนนะเห็นไหม มันเพิ่มได้ทุกตัวนะถ้าเราเหลือเยอะมันก็ยิ่งแบบโหสู้ยากอะต้องพยายามจัดการมันให้ได้เร็วที่สุดนะครับ แล้วพลังโจมตีเราก็ต้องรุนแรงมากพอ ถ้าเกิดข้ามไม่ตายแล้วถึง turn มันมัน heal ก็คือเต็มเหมือนเดิมอะ heal เยอะมาก เจอแล้วร่าง ร่างสุดท้ายไหมเนี่ย น่าจะใช่นะ ร่างนี้ก็ตีแรงเหมือนกันจะรอดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย รอบแรกผมชนะนะแต่ว่ามันฟุกฟุก <laughs> ตัวไหนถึกถึกถึกที่สุด บาดักถึกสุด พลังโจมตีมันสิบหลอดกันมั้งเนี่ย สาม ห้า น่าจะได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดพอดีมั้งเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มพลังโจมตีก่อน แล้วก็ ผมว่ามันใช้ท่าไม่ตายแน่นอนต้องบล็อกไว้ก่อน ไปลุย เฮ้ย โอ้ย บาดักไม่ได้ท่าไม่ตายหัวเนี่ยเวนละ โหย กะผิดแล้วเนี่ย เซ็งเลยว่ะ ดูพลาด เซ็งเลย โอ้โหสองแสนห้า โวลี่นี่แม่งอยู่ทีมนี้แล้วก็ยังไร้ประโยชน์อยู่นะเนี่ยขนาดได้ลีดดีแล้วนะ พลังโจมตีมันแบบ ไม่ได้เรื่องเลยว่ะ โอ้โหตีโคตรแรงเลย สวยแล้วสวยแล้ว รอบนี้แม่งใช้ท่าไม่ตายแน่นอนเลย เมื่อกี้ผมพลาดว่ะแม่ง เซ็งเลยอะ ข้ามเทิร์น ไม่น่าเลย ถ้าเมื่อกี้บาดักใช้ท่าไม่ตายก็ มันมีสิทธิ์เอ่อทำให้ศัตรูติด เอ่อไอ้นี่ไง seal attack seal super attack ใช้ท่าไม่ตายไม่ได้ ต้องลุ้นโอ้โหไม่ได้เว้ย อ้าวซ้ำโอ้เบิ้ลเบิ้ลดีมาก มีสิทธิ์ชนะเว้ยโอ้โหนี่ไงเห็นไหม ทำให้บอสใช้ท่าไม่ตายไม่ได้ก็ เสร็จเราอะ เสร็จเรียบร้อยโอ้โห โอเค ถือว่าไม่ต้องทดสอบไอ้โบลี่แล้วมันไร้ประโยชน์มากบอกเลย ใครที่จะอัพนะครับ ถ้าเกิดไม่มีไอตัวบาดักนะ ผมว่าเอาไปลงทีมอื่นก็ไร้ประโยชน์เหมือนกันนะ เพราะว่าบาดักนี่ถือว่าเป็น lead ที่ให้พลังโจมตีสูงที่สุดในสายของซูเปอร์ไซยาสามนะครับ เพราะงั้นถ้าไม่มี lead บาดักก็ไม่ควรใช้ไอ้โบลี่ตัวที่ผมทำมานะตัวฟรีอ่ะ มันพลังโจมตีเบามากเลย แถมผมอัพ cri ไปสิบห้านะ critical นะ แม่งไม่ติด critical ให้ผมเลยอะ เซ็งเลยว่ะ เออ อะไรเนี่ย ลุงนี้เอาเบชิต้าตัวที่ผมเปิดกระชาของ Dragon Ball Super Hero มาดีกว่าตัวนั้นยังแรงกว่าเลย แถมถึกเอาไม่ใช่ดิเข้าผิด แถมถึกกว่าด้วยอ่ะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยอุตส่าห์อัพมันตั้งเยอะโอ้โหเซ็งเลยว่ะ แทบจะไร้ประโยชน์เลยเนี่ย เฮ้ยทำอะไรวะเนี่ย เอ้ยมันต้องอันนี้เออกดผิด เนี่ยใช้ตัวไหนวะเนี่ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมัน มันโดคัง Awaken ไม่ได้นะเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบไม่ได้แต่ว่ามันโจมตีแรงมากนะครับ ขนาดผมอัพแค่ super attack ได้แค่เลเวลเลเวลแปดนะแต่ว่าพลังโจมตีมันสูงมากเลยนะ มันเพิ่ม Attack Defense แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ๋อ เซ็งกับโบลี่ตัวนี้วะ สงสัยต้องใช้แต่ตัวที่เป็น โบลี่สีเขียวอะที่เปิดกระชาได้เท่านั้นแหละถึงจะดีที่สุดนะสำหรับซูเปอร์ไซย่าสามนะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นการถือเป็นการทดสอบทีมซูเปอร์ไซย่าสามแล้วกันนะ เพราะโบลี่มันไม่ค่อยได้ออกโรงอะไรเท่าไหร่เลยตอนแรกผมกะว่าจะ test โบลี่ไง เพราะอุตส่าห์ทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ดูๆแล้ว ไม่พอใจเลยครับผม <laughs> ตอนแรกผมกะว่าจะทำของเซิร์ฟ global ด้วยนะ แต่ผมไม่มี lead ก็เลยไม่ได้ทำดีแล้วล่ะ ถ้าได้ ถึงได้ lead มาผมคงไม่ทำไอ้โบลี่ที่ว่าแล้วล่ะ หาตัวอื่นมาลงแล้วกันโอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ